สวัสดีจ้าเด็กๆ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้ชั่วโมงแรกคือวิชาภาษาไทย ภาษาไทย วันนี้คุณครูขึ้นจะขึ้นเรื่องใหม่นะ เรื่องอะไรอ่ะอยากรู้สิครูครูบอกให้ก็ได้นะวันนี้เราจะเรียนเรื่องคำที่ผสมด้วยสระอือ รู้จักหรือเปล่าเด็กๆจำได้ไหมเรียนแล้วตอนอนุบาลนะเราจะเขียนสระอือนี้ไว้บนพยัญชนะ หรือซ้ายหรือขวาหรือข้างข้างใต้พยัญชนะไหนลองบอกครูสิเด็กๆอ้าวบางคนตอบถูกเลยใช่ อยู่บนพยัญชนะ ถ้าเราดูอีกทีหนึ่งมันก็จะคล้ายๆรูปหมวกที่วางอยู่บนศีรษะเรา แล้วก็มีขีดอยู่สองขีด ใช่ไหมลูก อ้าวใช่ถูกต้องเลยอ้าวไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยววันนี้เราจะไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะนะจ๊ะอย่าลืมนะสะกดตามคุณครูด้วยจะได้เป็นเด็กที่อ่านหนังสือเก่งๆ โอเค ไปได้เลยจ้า เรียนรู้เรื่อง สระอือ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อหนึ่ง บอกส่วนประกอบของคำที่ประสมสระอือได้ สอง เขียนรูปสระอือได้ถูกต้อง สาม อ่านออกเสียงคำที่ประสมสระอือได้ สี่ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการออกเสียงคำ สระอือ เป็นสระเสียงยาว มีสองขีด ไหนเด็กๆลองออกเสียงสระอือสิลูก อือ อีกรอบหนึ่งลูก อือ นะเห็นไหมล่ะว่าสระอือเนี่ยเป็นสระเสียงยาว เพราะว่าเราออกเสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวพอสมควร ดังนั้นสระอือเป็นสระเสียงยาวนะคะเด็กๆ วิธีเขียนสระอือที่ถูกต้อง เราจะเริ่มจาก หมายเลขหนึ่งนะ เริ่มจากทางด้านขวามือ และเด็กๆก็ลากไปทางซ้ายมือ พอลากซ้ายมือเสร็จ หนูก็ลากขึ้นไปข้างบนตีโค้งแล้วก็มาบรรจบด้วยทางด้านขวามือ จากนั้นให้ขีดเส้นข้างบนสองขีด ลากจากบนมาข้างล่างสองขีด อย่าลากจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะเด็กๆ เอาใหม่นะ เริ่มจากทางด้านขวามือแล้วลากไปที่ทางด้านซ้ายมือ ลากเส้น ลากเส้นขึ้นไป เป็นเส้นโค้งขึ้นขึ้นมาและลงมาบรรจบที่ ที่เส้นเส้นใหม่เส้นหมายเลขหนึ่งทางด้านขวามือนั่นเองเสร็จแล้วเราก็ใส่ขีดสองขีดโดยเริ่มจากข้างบนลากลงมาข้างล่างนะสอง สองขีดนะคะเด็กๆนี่คือวิธีการเขียนสระอือที่ถูกต้อง เขียนสระอือไว้บนพยัญชนะต้น คำสระอือที่ไม่มีตัวสะกดจะมีตัวออ่างอยู่ข้างหลังพยัญชนะต้นเช่น คือ ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัวให้เขียนสระอือไว้ข้างบนพยัญชนะต้นตัวที่สอง หอหีบกวแหวนคือคือพยัญชนะต้นดังนั้นเนี่ย เราจะต้องเขียนสระอือไว้บนพยัญชนะตัวที่สอง นะคะเด็กๆจำเอาไว้นะคะ พยัญชนะที่อยู่ข้างหลังพยัญชนะต้นเรียกว่าตัวสะกดตัวสะกดในที่นี้ก็คือนอหนูฟออือนอฟืนฟอฟันคือพยัญชนะต้นมีสระอืออยู่ข้างบนข้างหลังก็คือตัวสะกดนะคะ บางคำมีพยัญชนะต้นสองตัวและมีตัวสะกดด้วยเช่นคำว่าหนืดหอหีบกับนอหนูคือพยัญชนะต้นดอเด็กคือตัวสะกดสะกดว่าหอนออือดอหนืด ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำที่ประสมด้วยสระอือที่ไม่มีตัวสะกดแต่จะมีตัวออ่างตามหลังพยัญชนะต้นตัวออ่างในที่ในที่นี้ก็คือสระ ออกเสียงสระอือนั่นเอง เด็กพร้อมแล้วมาสะกดคำตามคุณครูกันเลยค่ะ กอไก่บวกสระอือกลืออ่านว่า กออือกือ คอควายบวกสระอือ คือ อ่านว่า คออือคือ จอจานบวกสระอือ จือ อ่านว่าจออือจือดอเด็กบวกสระอือ ดืออ่านว่าดออือดือ ตอเต่าบวกสระอือตืออ่านว่า ตออือตือ ถอถุงบวกสระอือ ถือ อ่านว่า ถออือถือ มอม้าบวกสระอือ มือ อ่านว่า มออือมือ รอเรือบวกสระอือ รือ อ่านว่า รออือรือ ลอลิงบวกสระอือ ลือ อ่านว่า ลออือลือ หอหีบบวกสระอือ หือ อ่านว่า หออือหือ สอเสือบวกสระอือ สือ อ่านว่า สออือสือ ฮอนกฮูกบวกสระอือ ฮือ อ่านว่า ฮออือฮือ เมื่อกี้เด็กๆเราอ่านไปด้วยกันทั้งหมดสิบสองคำนะ แล้วเรามาสะกดอีกหนึ่งรอบพร้อมคุณครูตามคุณครูเลยนะจ๊ะ กออือกือ คออือคือ จออือจือ ดออือดือ ตออือตือ ถออือถือ มออือมือ รออือรือ ลออือลือ หออือหือ สออือสือ ฮออือฮือ เด็กๆจะสังเกตเห็นไหมว่าคำเหล่านี้ คือคำที่ ผสมด้วยสระอือไม่มีตัวสะกดนะคะไม่มีตัวสะกด จะเห็นว่าแต่ละคำจะมีออ่าง ตามหลังพยัญชนะต้นนะคะออ่างในที่นี้ก็คือ เสียงสระอือนั่นเองเด็กๆจำเอาไว้นะ บ้านสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ เตรียมสมุดภาษาไทยขึ้นมา แล้วคัดคำสระอือไม่มีตัวสะกด และอัดคลิปการอ่านส่งคุณครูทั้งหมด สิบสอง คำ อัดคลิปการอ่านให้เด็กๆสะกดคำด้วยนะคะเด็กๆอ่ะอันนี้คือตัวอย่างในการทำงานนะ เหมือนเดิมให้เด็กๆเขียนวันที่เหมือนเดิม แล้วก็ตามด้วยคัดคำสระอือไม่มีตัวสะกดทั้งหมด สิบสอง คำ ให้หนูเขียนตามแบบนี้เลยจ้ะจ้ะเด็กๆ พยายามเขียนให้สวยนะคะ ให้เต็มบรรทัดนะลูกนะ เราเราต้องมีการพัฒนาในการเขียนให้มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าหนูจะเขียนตัวหนังสือสวยแล้วก็อ่านออกนะคุณครูขอฝากไว้ เวลาทำงานไม่ต้องรีบนะคะทำไปเรื่อยๆนะ ถ้าใครเสร็จถ้าใครเสร็จแล้วก็ส่งได้เลย ถ้าใครไม่เสร็จเนี่ย งานนี้คุณครูให้ส่งไม่เกินวันศุกร์ก็ได้นะจ๊ะอ่ะเมื่อเขียนเสร็จแล้วก็อัดคลิปวิดีโอส่งครูด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะจ๊ะ